ความสุขในการทำงานของเราคือการได้ทำงานอย่างมีความสุข
เราสุขที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน
เราสุขได้ในสิ่งที่เรามี
เราสุขได้เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไร
เราสุขได้เพราะเราสร้างสุขให้คนอื่น